อันนี้นะครับเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยอีกปัญหาหนึ่งคือ เห็นไหมครับ โซ่เนี่ยมันจะเบียดกับ ตัวจานนี้ นี่นะครับ เห็นไหมฮะโซ่เนี้ย มันจะเบียดกันนี้นะครับ แล้วก็จะเกิดเสียงดัง นะครับ เดี๋ยวช่างโต้งจะสอนวิธีการแก้ปัญหา นะครับ เอาเลยครับ
อันดับแรกเราต้องสังเกตดูก่อนว่าตัวโซ่เนี่ยมันสีอยู่ด้านนี้หรือด้านนี้
ครับ
ถ้าเกิดสีอยู่ด้านนี้เราให้คือว่าถ้าเกิดสีด้านไหนก็ช่างเราต้องปรับใช้ควงปักไอ้ปักเนี้ยปักแจกขันตัวเฮด
ครับ
เห็นไหมฮะตัวเฮดตัวนี้ตัวบน
นี่คือตัว H นะครับ ตัวตรงตัว
แล้วเรามาสังเกตดูว่าตัวโซ่เนี้ยมันสีมาทางไหนถ้าสีมาทางนี้ให้เราคลายออกโดยคลายแบบนี้
H ครับ คลายออกคลายน็อตนะครับ
คลายไปเรื่อยๆค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบฮะค่อยๆคลายไปจนกว่ามันจะหาย
พอคลายปุ๊บ ตัวสับจานก็จะค่อยๆห่างกับโซ่นะครับเสียงก็จะลดลง นะครับนี่คือวิธีการเซต ตอนนี้ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ เหมาะสมแล้วนะครับ ส่วนน็อตตัวล่างนะครับเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้เวลาเราสับเกียร์จานเกียร์หรือสับเกียร์ขึ้นหรือมันไม่ขึ้นเนี่ยเราค่อยปรับตัวนี้เอาฮะ ครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะป้องกันเวลาเราขึ้นจานใหญ่เนี่ยการโซ่ตก
อ๋อครับหมายถึงว่าน็อตตัวล่างเนี่ยเหรอ
ครับ ครับตัว L ฮะ
ครับ นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเกียร์ได้
ครับ
smooth ขึ้น
ครับ
นะครับคือวิธีการแต่งเกียร์
ครับอย่างนี้เราก็ต้องมาปรับ เพราะว่ามันสีกันอยู่ตรงนี้ แล้วกันโซ่ตก
กันโซ่ตก นะครับ ตอนนี้ ช่างเขาเซต เป็นตัวอย่างนะครับให้ โซ่เนี่ยมันสับไม่ขึ้น เห็นไหมครับช่างออสลองสับเลยครับขึ้นไหม
นี่ครับ
เนี่ยครับสับยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเจอบ้างปัญหานี้นะครับ ช่างโต้งครับเซตเลยครับให้มันขึ้นยังไง
ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะฮะลักษณะคือว่าตัวเฮดเนี่ยมันหมุนเข้าไปเยอะจัด
ตัว H ไหนครับตัว
หมุนเข้าไปเยอะมากตัวเฮดอยู่ข้างบนนะ
H ไหนชี้ครับชี้ข้างบนนะครับ
ครับหมุนเข้าไปเยอะมากเราต้องคลาย
ครับ
ออกเหมือนกันฮะเพื่อให้มันดีด แล้วพี่เตรียมกดเลยนะ หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็อีกคนหนึ่งต้องช่วยกันกด ลักษณะกดต้องกดค้างเกียร์ไว้ฮะเนี่ยฮะ
กดค้างเกียร์ไว้นะ
ครับ
เห็นไหมขึ้นแล้วครับ
กดค้างอีก
ครับ ที่เหลือเดี๋ยวก็อาจจะมีการ ปรับความยืดความแรงของตัวโซ่อีกทีนะครับ ให้มันสับเกียร์ได้นุ่มนวลขึ้นนะครับ
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือคอนเซปต์ง่ายๆไปก่อน นะครับ ก็ทดลองดู
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ